สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aliakbarthtv สวัสดีครับ และนี่คือเบื้องหลังคลิปนะครับพาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราอยู่ที่บางกระเจ้านะครับ เราอยู่ที่บางกระเจ้าครับวิวสวยมากๆครับ
ข้างนอกก็เย็น
นี่นะคะข้างๆนะครับวิวสวยมากๆเลยนะครับ
ครับ
สวยมากเลยครับ เราอยู่ที่บางกระเจ้ากันนะครับ
เดี๋ยวไปดูอีกที
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สวน สาธารณะนะฮะสวน ศรีนครเขื่อนขันธ์นะฮะ นี่เลยครับ เราจอดอยู่ข้างหน้าฮะ นี่จะเป็นป้ายนะคะเดี๋ยวเรายื่นเข้าไป นี่เป็นป้ายนะคะ ตรงนี้นะครับ นะครับเราอยู่ที่นี่นะครับ สวยมากๆครับ แต่เข้าไม่ได้นะครับเขาปิดนะครับ เข้าไม่ได้นะครับ คัดนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆนะครับ
ไม่เหมือนแบบนั้น
ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เอาลูกเอาปากแล้วไม่